กดตรงนี้ครับ
การย่อภาพนี่ครับย่อ
อ่ากดก็คือเรากดซ้ำไปแล้วจะให้
กดนี่ครับมันจะมี
ครับ
มีลบแล้วก็มีบวกมีบวกหมายถึงว่าขยายเข้าไปดูภาพ แล้วก็โยกซ้ายขวา
อ่าโยกซ้ายโยกซ้ายขวาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราจะแคปเอาหน้าจอที่เราได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ่ายซ้ำไม่ได้
ไม่ได้
เพียงแต่ดูได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับโดยอันนี้ดูอย่างเดียวเวลาเวลามีภาพเยอะๆเราย่อมาอย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน
อ๋อ
อย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อย่ออย่างนี้
ใช่ครับเราไม่ต้องหมุน
พี่พี่ไปดูภาพอ่า ดังนั้นเราจะทำไงอ๋อกดกดขึ้น
ถ้าถ้าจะดูภาพไหนเราก็กดซูมเข้าไป ให้เป็นภาพเดี่ยวๆอย่างนี้
อ๋อ
แล้วซูมออกมา
ไปไปดูภาพก่อนหน้านั้นนะที่ไปดูภาพแรกๆครับ ไปครับ มันมืดนอนไม่รู้น้องมันไปโดนปุ่มอะไรซึ่งแต่ก่อนมันถ่ายพีอยู่แล้วมันไปโดนปุ่มขณะถ่ายครับ
ครับ หมดแล้วนะครับ
ไม่ยังไม่หมดนะ
เอาไม่หมดนะ
ไม่ไปไปข้างหน้าครับอันนี้มันท้าย ไม่หมดแล้ว
ขึ้นขึ้นข้างบนป่ะครับ
ใช่ที่มันหมด ยังไม่หมดมันมีภาพที่ผมโดน เป็นพารามิเตอร์ แล้วภาพมันเสีย เมื่อวันเด็กนี่เองเสียดายภาพมันมีภาพเด็กๆเยอะเลยมันเสียหมดเลย ก็เขาใช้ตัวนี้ถ่ายแล้วก็เขาบอกว่าไม่รู้โดนปุ่มอะไรนี่
ครับ
ไปครับ รบกวนพี่หน่อยนะครับ
ครับผมไม่เป็นไร
ไกลแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวไกลไปไปไปอีกพี่ไปไปอีกนิดนึงนี่ เนี่ยไกลแล้ว ไกลแล้วครับไกลแล้ว นี่นึง ไกลแล้ว นิดนึง โอ้กดนิดนึงเดี๋ยวมันจะมีภาพมืดๆครับพี่ ฉากสำคัญเลยผมกำลังลง เนี่ย เนี่ยครับตัวเนี้ย เขาไปโดนปุ่มอะไร เขาถ่ายพีพีอยู่นี่ มัน
ตรงนี้เราไปดึงแสงได้ครับไม่เป็นไร
ได้ใช่ไหม
ได้ครับในคอมดึงแสง
มันมันมันจะสวยเหมือนเดิมไหมไม่สวยเท่าเดิมหรอ
อ่ารายละเอียดอาจจะไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่แต่เราเห็นภาพได้ครับ
อ๋อ แต่ดึงได้นะ เอาพี่ไปนิดนึงเนี่ย ภาพเนี้ยที่ผมกำลังลง ผมก็ถ่ายกับเด็กๆเนี่ยผมก็ถ่าย
ครับ
เนี่ยหายหมดเลย ไปดึงเอาใช่ไหม
ดึงเอาครับดึงเอา
พอมันพอได้บ้างแต่ก็ไม่นี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย
พอได้ครับ
พอได้แล้วพี่นะ
ดึงได้ครับ
โอเค มันไปโดนปุ่มไหนเวลาถ่ายข้อควรระวังตรงนี้
ข้อควรระวังเหรอครับ
น้องไม่โดนปุ่มไหน
อาจจะไปโดนไอ้ที่ว่าปรับมาครับ ที่ว่าปรับตรงเนี้ย แต่ตรงนี้
อ๋อครับครับ
เราไปลบมืด
ครับครับอ๋อไปโดนหน้าจอนะพี่นะ
มืดไปเลยอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เราตั้งเวลาเราตั้งก็ตั้งศูนย์ไว้นะ
ใช่ครับ
โอเค ผมได้แล้ว